ก็จะมาพักเสียงโพเพลงตามแบบนี้กัน เอ่อ คลิปนี้กันนะครับ โอ๊ย ติด อือหือ เออ เอ๊ะฉันกลายพันธุ์แล้ว เฮ้ย ฉันมาเกิดมา เฮ้ยทำไมมีมีดาบตกมาด้วยล่ะ โชคดีจริงๆเลย นี่นะ เออนี่มันมนุษย์ดีว่า นี่แน่ ตาย แฮ่แฮ่แกไม่เห็นฉันแน่ นี่แน่อะ ดาบฉันคืนมา เอ๊ะ เอ๊ะหิวพอดีเลย ไม่ขาดดีกว่า เอาอย่างอื่นดีกว่า ตัดไม้ก่อนดีกว่า เฮ้เฮ้ อืมอยากเอาใช่ไหม นี่ตับหัวเลย ลาก่อน อ๋อนี่มันผึ้งนี่หว่า แอะแอะ นี่แน่เอ้ย อึสอึส เอ้ยตุ้ม ตุ้ม ฮะ ง่าย อืม let's go อือฮะ อะไรเนี่ย อะสกิลคอหักตาย อ่า คิดว่าฉันไม่รู้วิธีอย่างนั้นเหรอ แอะอู้เฮ้ย เอะอีอี Enderman หลบไม่ทันอะอู้ เออ เฮ้อแอนเก่งโว้ย ดาบฉันมา ลาก่อน เอือ อิซ่านี่แน่ อ้า แก เอ้ยมันเสียงอะไร กล่องไหน เอาดาบหินมา เอ๊ะ เจ้า เจ้าคือสตีฟอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย หากแก แกฟันฉันไม่ค่อยเข้าหรอก เพราะฉันมีเกาะเล็ก ฮะ ได้นะแก คิดว่าฉัน จะตามไปไม่ได้เหรอ นี่แน่ผลักตก ศึกชิงบัง เอ่อ บัลลังก์แห่งการ เล่นเกม Minecraft ฮะ เฮ้ย ลาก่อนนะ เดี๋ยวฉันมาช่วยแล้ว นี่แน่ ตายซะก่อน นี่ แก เออแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนี่ ฉันจะผลักแกตกเขาเอง ฮึบ อือ ฮะ งั้นแกจงตาย คิดว่าฉันยังไม่ตาย คิดว่าฉันตายแล้วเหรอ โอเค จบ จบกันไปด้วย อี พี นี้ละกัน หนึ่งสอง อือหือ อือหือ ฉันเป็นวินเวเจอร์ ซอมบี้ แม่ งั้นแกมานี่เลย แกมาบอดสารพิษตรงนี้เลย แกจะได้เป็นซอมบี้เหมือนฉัน เย้ ลงไปสิ เพื่อนช่วยดันเร็ว หนีอะไรเอาคลิปเดียว อะ อะ เรามากันใหม่แล้ว นี่นะนี่แน่ นี่นี่นี่เอื้อ เอื้อ อ้า ตูดกู ตูดกูหัก นี่แน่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  โลโลโลลาดา โตโต้ ดีมากเลยนะเจ้าหมูน้อย ต้องไปแล้วล่ะ อืม ว่าไง บ๊อบ ฮึบ นี่เตะลง เฮ้ย นี่ ลงไป อ่าร้อนกับน้ำกรดเนี่ยอ่า หนวดน้ำเหมือนกัน อึ๊บ เฮ้ย นี่ เออ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย ฉันเกือบโดนเสร็จแล้วนะ ฉันข้างอะไรขึ้นมาเนี่ยแล้วดาบเพชรฉัน นายนายสู้พวกเราไม่ได้แล้วสตีฟ ฮะ น่าโง่จริงเลยตกน้ำกรดเอ้ยดาบ เอ้ยจะบอกว่าพอฉัน ฟันไปเนี่ยจะเป็น ดาบไฟเวอร์ชันน้ำกรดโหดีจริงๆเลย ไปเห็นน้ำ น้ำยานี้มันไม่มีฤทธิ์แล้ว อืม เฮ้ย เฮ้ย เยี่ยมมากเลย เจ้าหมู เยี่ยมใช่ไหม นี่เอ๊ะ นี่แน่นี่แน่เออ ฉันยังไม่ตายเพราะฉันมีกอเหล็ก นี่แน่ เพื่อนมันฆ่าเพื่อนเรามาละ ฮะ นี่แน่นี่แน่เออ เอื้อ ฉันไปเองเอื้อ จะตาย ฮึบ อีปีน ยิซึม แบ็คฟิก เอื้อ ก็ น้ำมืด คือ นิบ เฮ้ไม่ตายโว้นี่แน่นี่แน่แน่ เออร้อนโว้ยร้อนแอะ ฮะ เออ ลงปักคอตัวเอง <laughs> เอาใหม่ดิ นี่แน่นี่แน่ เฮือโลปักคอตัวเอง <laughs> ฮะ แกจะสู้อะไรฉันได้ นี่ นี่แน่นี่แน่ เมื่อกี้โคตรชอบเลยโลปักคอตัวเองนี่แน่นี่จะจะเป่า จะปักเบ้าไข่แกแล้วถ้าแกเสียไข่เข้าไปแกทำอะไรไม่ได้ <laughs> เออเออ คิดว่าในนี้มันมีเสียงอะไรแปลกๆฉันคือฮีโร่บายไปเลย ไปไม่ไปเล่าไม่ งั้นฉันจะจัดการพวกแกทิ้งนะ ไปให้ไกลๆไงฉันปีนตึกได้ ฮึบ ฮึ นี่เหรอ ไม่ไป ฉันต้องไปไกลๆ นี่ นี่ มันฮีฮีโร่บาย เออฮือ นี่ จะเข้าไปได้อยู่ไหม ว่าไงนี่แน่นี่แน่ มันฉันไม่ให้หรอก อ้าวไข่กู อ้าวเจ็บไข่ มีเมีย ฉันไม่ช่วยแล้ว อืมตัวอะไร โอ้ my god คิดว่า จะทำอะไรฉันได้แน่ จมสู่ ลอ เออ ไม่นะบ้านเราพวกเราหายไปแล้วเราต้องสร้างบ้านใหม่ โถ่เอ้ย เอาชนะได้แล้วจริงยังเอาชนะไม่ได้ งั้นจริงๆเอาอีกสักคลิปคลิปหนึ่งก็ได้ เฮ้ย ฉันรู้สึกเจ็บขา เฮ้ย โน่ อะไรเนี่ย หาย เออ แม่วัน ยังไงลูกน้อย อืม เฮ้ยเฮ้ย เออฉันจะเอาตัวรอดยังไงดี อืม โอเคมาลุกลานหมู่บ้านของฉันใช่ไหมฉันมีชุดไอรอนแมนจากบอสอื่นอือเอ้ยนั่นมันอะไรนะอ้ายอะไรเนี่ย แกตายซะ นี่แน่นี่แน่ ฉันจะ มันให้เออฮือ บินได้ กับไอรอนแมน นี่ นี่เตะ วู้ฮู้มันจริงเลยว่า วู้ฮู้บินหนีเอออะไรของว่า ลงไปซะไอ้ นี่แน่ เออ โอ้โหมันจริงๆเลยว่าแบ็คโช หนึ่งสเต็ป โอ้โหว้ายโอ้ยไม่จะเจ็บเลย นี่แน่ อือ โอ้โหแบ็ค โอ้โหมันจริงเลยว่ะ เฮ้ยทำไม เปิดประตู แป๊บแป๊บแป๊บ นี่ไง เออมาโดนขัดตู้เฮ้ยแกทำเพื่อนฉัน ฉันจัดการมาแน่ นี่แน่ คิดแล้วว่าหมัด คิดแล้วว่าแกทำ อะไรฉันได้ นี่ ไม่เห็นจะเป็นไรเลย ได้เลยแหละ เฮ้ย คือเออฉันยิงได้โว้ยกระจอกโว้ยแบ็ค โชว์หนึ่งสเต็ป รอเท่ ว้าว ถ้าฉันยิงเข้าไปที่คอหรือของอัม แกแรงแกน่าจะตายนะ ตายในนัดเดียวหรือไม่ก็ยิงหัว ฮะมันตายแล้ว ขอบคุณมากเลยจ้านะเจ้ามนุษย์ขอบคุณมากเลย โอ้ยใครไกลหน่อยได้ไหม ฮึ เราพาพักพวกมาแล้วนะ ฮ่าไม่รู้จักค้อนโยเนียเหรอ กับนี่ไงโลกกัปตันอเมริกา เขาจะ ทุบหน้าแกไง ไม่รู้จัก ค้อนโยเนียกันเหรอ ฮึบ ปุ้ม แย่ อือ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เอ้พวกเรากำลังจะพ่ายแพ้กันแล้วเออ ปึ้งเออ ยังเดินได้อยู่ ใช้พลังเงือกสุดท้ายในการฆ่ามัน ฉันจะตายแล้วนะ เออ พลังที่ฉันมีอยู่ตอนสุดท้ายแล้วฉันก็เสียชีวิต สิ้นลม อ๋อตัวอ่อนไปแล้ว ไม่ฉันเกิดใหม่ได้ เพราะ ป้อกับนี้มันน้ำมันอะไรหน้าตาคาโดมันคือสตีฟเลยนะ เอ้ยพี่สิไม่ใช่พ่อเออ ลูกนี่ ลูกเอ้ย ไก่ทอม เออ แกฆ่าน้องฉัน แกต้องได้ได้รับบทลงโทษ ฉันจะเสียบปูดแก นี่ไงตายซะก่อน เฮ้ย ต้องไปเลยครับพ่อ เสียบตูดได้ไหมเนี่ย เสียบตูดก็ลงอยู่นะ นี่แน่ นี่ ฮะ พวกแกทำลูกฉัน เฮ้ย นั่นมันตัวบ้า ฮึเอ้ยฉันต้องสู้อีกกับเจ้าตัวนี้สินะ ไปเลย ฉันก็ทำได้ฉันเป็นเดอะฮัก ฉันได้หมัดอันทรงพลังยิ่งกว่าแกมาแล้วลาก่อนนะ ฉันพอฉันแปลงร่างเป็นเดอะฮักฉันก็รู้ว่าแกชื่อว่าฮีโร่บายเอออะไรกัน เออ ลาก่อนนะฮีโร่บาย ตูม ฉันยังไม่ลาก่อนแบบง่ายๆหรอก เออ หมัดของแกไม่เห็นจะแรงเท่าฉันเลยอ่ะ เชียนพัน ย่า เอ้ย นี่เองจะเป็นไซตามะหรือฮักกันแน่เนี่ยฮักเขาไม่มีซีเรียนพันหรือหมัดเอาจริงของไซตามะนะซี ดูหมัดของไซตามะ โอ้โห ฮีโร่บายถึงขั้นตาย เอออันนี้มันโหดเกินไป เออฉันกลายเป็นเศษซาก ฮะฉันคือราชาโอเค เอ๊ะ เอ้าทำไมทุกอย่างเละแบบนี้เนี่ย เพราะเองแปลงร่างเป็นเดอะฮักแล้วเองก็มาต่อสู้กับไอ้นี่หรือเปล่าไง เออ โอเค โอเคฉันไปแล้วนะไป